ครับ หลังจากปลูกแล้วนะครับ ของป้อมีวิธีการดูแลแปลง ดูแลป้องกันกำจัดวัชพืชหรือโรคแมลงเนี่ยป้อดูแลอย่างไรบ้างครับ
ฮะ ถ้าหญ้าขึ้นเขาก็ใจจอบเนี่ยนะครับ
การ ครับ
ได้ครับคือว่าทำลายวัชพืชเนาะ
ครับ
อันนี้คือว่า มันต้องใจยาฆ่าอย่างละ
ครับ
อันนี้คือ
ได้แล้วก็เอากองกองกองไว้อย่างนี้เลยครับ
ครับ ได้เรื่องก็เก็บไปตั้งข้างมัน ถ้าโดนแดดมันจะแห้งไปคนเดียวครับ
ครับ
อันนี้นะ อันนี้คือ คือแพ้แพ้ไปอะ
ครับ
ถ้าเราใจยา มันก็จะเป็นเป็นเป็นพิษเป็นภัยต่อพืชเขาเหมือนกัน
ครับ อืม ก็คือพวกวัชพืชพวกหญ้าวันนี้ ใช้แรงงานในการดายบ่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับเนาะ
ครับได้ครับใช้เครื่องตัดหญ้าครับ
แล้วก็อย่างนี้ที่เห็นก็คือเอาต้อมต้อมไว้ตามต้นมันนะครับเนาะ
ครับคือว่าเอา
เอากองกองไว้ให้มันแห้งนะครับ
ครับของมันแห้งครับ
ครับ
แล้วก็ยกล่องในตัวเก่านะครับอันนี้คือเวลาหน้ามามันก็จะไปตามห้องเนี่ยนะครับ
อืมเหมือนกับระบายน้ำไปในตัวนะครับอ๋อ
ครับคือแปลงที่ระบายน้ำไปในตัว
อื ม
ถ้าไปหญ้าที่ไหนก็
ครับ แล้วยัง อันนี้เป็นวัชพืชนะครับ ก็คือใช้วิธีถางเนาะ
ครับ
ถ้ายังเป็นโรคเป็นแมลงเนี่ยพ่อมีวิธีการจัดการดูแลอย่างไรบ้างครับ
ถ้าโรคแมลงนี่ถ้าเราเดินแอวคอยนะเตียวพอยนะ
ครับ
ถ้ามีมีน้อยเขาก็เด็ดทิ้งเด็ดทำลาย
อืม
เอาออกจากแปลง
ครับ
มันก็จะมี
ครับ แล้วยัง อ่า ถ้าถ้าถ้ามันเจอเยอะเลยนะครับพ่อมีวิธีการจัดการอย่างไรครับ หรือว่า ของพ่อนี่มีอ่า ในการเข้ามาดูแปลงเนี่ยใช้อย่างไรเช้าเย็นหรือว่าอย่างไรครับ
ส่วนใหญ่มันจึงมาแอวหาตลอดเนาะ
ครับ
เพราะอย่างน้อยมันไปใส่น้ำมันต้องเดินเดินเดินดูตลอด
ครับ
คือว่า อาหารของพืชที่ดีที่สุดคือตัวของเรา
ครับ
อาหารพืชที่เต้นะอย่างอื่นสำคัญคือตัวของเราในสำคัญที่สุด
ครับ
คืออาหารที่ดีที่สุดของพืชคือตัวของเรา
อืม
เข้ามันเข้าแปลง
ครับ
เจ้าว่าป่วยเป็นเงาคนเดียวนะ
ครับ
ตัดใดที่ห้องเพลงที่หันช่างงาม
อืม
มันชอบเสียงเพลงเหมือนกันนะ
ครับ <laughs> ครับ
เออ
เออ ก็คือต้องมันมาดูแลนะครับถ้าเจอก็เด็ดทิ้ง
ครับมัน เดินเจทิ้ง
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเฮาบาได้ค่ามันก็ที่จะมีอย่าง
ครับ
มันมีส่วนน้อยนะครับ
ครับ
เกือบบะปัก
อืม
ถ้าโรคแมลงนะ
ครับ
แต่แปลงที่เป็นฉีดเป็นฉีด
ครับ
แต่แปลงที่มันฉีดมันตึมได้ฉีด
แล้วอย่างการให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะ อย่างปุ๋ยนี่อย่างระยะ ก่อนกล้านี่คือเราเตรียมดินเราใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วเนาะ
ครับ
ตอนช่วงระยะกล้านี่ใส่ปุ๋ยใส่อย่างก็ครับผม
เกือบได้ใช้แล้วครับเอาติด
ช่วงนั้นจะไม่ได้ใส่อย่างเลย
ครับปล่อยมัน มันงามธรรมชาติเปิ้น
ครับ
มันแค่มันแกนปลูกง่าย
ครับ เสร็จแล้วก็ย้ายกล้าไปปลูก
ครับ
ปลูกแล้วต้องใส่ปุ๋ยแหมก็ครับ
ถ้า
หรือป้อมีวิธีดูอย่างไรดูต้นมันก่อนหรือว่าอย่างไรครับ ถึงจะใส่ปุ๋ย
พอมันถ้ามันจะกระตุ้นมันก็ต้องต้องเม็ดให้หน่อย
ประมาณ
น้อยเดียวนะครับคือ
อ่า ครับอย่างอย่างเช่นสมมติว่าปลูกปลูกต้นย้ายกล้าไปปลูกแล้วประมาณกี่เดือนถึงจะใส่ปุ๋ยครับ
คือว่าประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ย
สองอาทิตย์
คือเอามันเยาะให้หน่อยคือ
ครับ
คือเร่งน้ำ
เป็นเป็นปุ๋ยใช้ปุ๋ยอย่างครับ
ผสมกับน้ำ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์คือว่าเขาเร่งมันกระตุ้นมันขึ้นมา
อืม ตอนเริ่ม
คือคืออยากหากมันแตก
ครับ
ไปมาคืนเขาใส่น้อยเดียวเร่งน้ำเนี่ยนะ
ครับ
เอาใส่น้ำคุเนี่ยตัก
ครับ
หดๆไป
และน้ำนี่อย่างตั้งแต่ช่วงระยะกล้านี่พ่อใจใส่น้ำนี่ทุกวันหรือว่าอย่างไรครับ
ใส่ทุกวันเลยครับ
ตอนตอนนี้จะรดน้ำตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นครับ
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็นนะครับ
ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้ง
อืม
มันจะใส่จนแสนะใส่มัน
ก็คือใช้วิธีการก็คืออย่างของพ่อนี่ใช้ระบบสปริงเกอร์
ส สปริงเกอร์ครับ
เปิดอย่างถ้าสปริงเกอร์นี่เราจะเปิดใช้ระยะเวลากำหนดหรือว่าอย่างไรครับ
กำหนดระยะเวลา
อย่างเปิดอย่างตอนกล้านี่ใส่ทุกวันตอนเย็นเนาะ
ห้านาที
ห้านาทีห้านาทีเปิดแล้วก็เสร็จ
ปิด ปิดเลย
อืมใช้สปริงเกอร์ห้านาที
ครับ
ถ้ากรณีถ้าแบบถ้าแบบใช้สปริงเกอร์ถ้าใช้รถก็แต่ว่า
ใช้โบหดโบ
ดูว่าห้ามแฉะเกินไป
ไข่
ห้ามให้น้ำขัง
ครับพอดีมันยกขึ้นมันมันก็มันก็ระบายตัวในตัวเก่า
จะระบาย อืม
แต่แต่มันแบบขึ้นมาเกิน
ครับ
ถ้าเกินไปมันก็นานใหญ่
ครับ
แซะลงไปก็ไม่ค่อยดี
อืมรถทุกวันนี้ตั้งแต่ระยะกล้าไปเลยหรือว่าถ้ามันโตขึ้นแล้วก็เริ่ม
ถ้ามันโตถ้ามันใหญ่ถ้าเรา
อย่างรถทุกวันนี้ตั้งแต่ไหนถึงไหนครับ
ถ้า ถ้ารถทุกวันนี้กล้ามันเกือบทุกวันเลยถ้าฝนมาตกนะ
ตอนช่วงกล้าในทุกวันครับ
ครับ คือน้อยๆแต่บ่อยครั้ง
ครับ
เราเราอาศัยดูดูดูกล้ามันตัว
ครับ
ว่าวัชพืชมีก่ออย่างก่อเนี่ย
ครับ
ถ้ามีเขาถอนทิ้ง
ครับ
แต่ถ้าใหญ่มาอีเว้นวันก็ได้เอาเอาเอาดินว่า
อืม ดูก็คือวิธีการก็คือมาดูดิน
ดูดิน
ถ้ามันเริ่มแห้งแล้ว
ก็ใส่ใส่ตอนเย็น
อืมอาจจะวันเว้นวันก็ได้แต่บ่ควรจะห่างกัน
วันเว้นวัน บ่เกินสองวัน
ห้ามเกินสองวันเนาะ
ครับโกแมลงเข้ามาไข่วางไข่ต่อ
อ๋ออันนี้คือการให้น้ำเนี่ย <coughs> ก็จะช่วยดูแลเรื่องแมลงตัวเอง
ครับดูแมลงตัวครับ
อ่าน้ำนี่มันช่วยป้องกันแมลงอย่างได้พ้องครับ
ก็ประเภทหนอนนี่ได้
ครับ
ผีเสื้อเนี่ยนะมันจะมาวางไข่อันนั้นได้
มันจะช่วยจัดการอย่างไรให้เราครับใน
มันจะวางไข่บติดถ้ามัน
ไข่มันจะ
ไข่มันจะ
หลุดออกไป
มันจะมันจะตึ้มมาวางเพราะมันใบมันเปียอันนั้นนะเพราะผีเสื้อมันชอบที่แห้ง
อ๋อ มันจะมาอ๋อครับพวกมีเซอร์นี่มันจะมาวางไข่ตอนกลางคืน
กันใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรดน้ำตอนเย็น
มาวางไข่ตรง ตอนเย็นแล้วมันมันเมื่อคืนมันมันมันดึงมีมันแห้งมันใบมันจุ่มมันมันดึงแบบ
ครับ มันจะมาแบบมาวางเลย
มามาวาง
ครับ
แต่ถ้าเป็นมัดดินถ้ามันมันดินเปียะมันก็ตึมจะมาใกล้
ครับ
มันถ้าดินแห้งแปลว่าเข้าอ่ะ
อืม
มันแบบคนเฮาเนี่ยถ้าเป็นพยาธิมันก็อันหนึ่งมาเลาะหนึ่งมาเลาะ
ครับ
ถ้ามันสมบูรณ์นะอย่ามาใกล้
น้ำนี่ก็เพราะฉะนั้นน้ำก็จะช่วยหนอนช่วยมัดดิน
ใจ
บะคือถ้ามันดูแลน้ำให้อยู่ตลอดชื้นอยู่ตลอดพวกนี้ก็จะมามารบกวนละ
ใจ
พืชผักที่เป็นปัญหาที่สุด ว่าไอ้แมลงศัตรูพืชที่ที่มันจ้างเจอนี่มันจะมีประเภทอะไรอย่างครับมีหนอนมีมัดดินและอย่างอื่นมีแหมก็ครับ
ครับมีหนอนมัดดินแล้วก็มี ไอ้พวกลา
เชื้อรา
เชื้อราเชื้อรา ลาใบไม้นั้น มันจะมาหน้าแล้ง
ครับ
ถ้าลาใบไม้นั้น ถ้าแปลงใดบ่ดูแลนั้นเสี่ยงถึงสวนเลยสามวัน
อืม
หมด
แล้วป้อมีวิธีการดูแลอย่างไรครับเพื่อตัวนี้เกิดขึ้นครับ
ไอ้ โรคใบไม้เนี่ยมาหน้าแล้ง ถ้าสวนเขา มันมีความชุ่มชื้นมันจะมา
อ๋อ
ถ้าอันใดที่มันแห้งๆที่มันเหี่ยวแล้วมัน มันก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะนั่นมันจะเข้าทันที
อืมเพราะฉะนั้น
เพราะมันมาตามอากาศ
ต้องสร้างความชุ่มชื้นให้อยู่ตลอดห้ามให้แปลงเหี่ยวแห้ง
ครับบางเขาเขาเมื่อเขาพืชเราสมบูรณ์ก็เถอะมันถึงมาใกล้ถ้าอันใดถ้ามันมันบ่สมบูรณ์มันจะเลาะทันที
ครับ อืม ครับ อืม
เอาคือมันพยายามมันแข็งแรงอย่างเดียว
ครับ แล้วนอกจากตะกี้ที่เขาว่าใส่น้ำใส่ปุ๋ยเนาะ
ครับ
เริ่มที่ สี่สิบหกจุดศูนย์ หลังจากนั้น ใส่ปุ๋ยอย่างแหมก็ครับอ๋อ
แบบแบบใช่จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี่ใส่ในระยะประมาณเท่าใดขึ้นไปครับ
ถ้าอินทรีย์นี่ ถ้ามันดอกก็เริ่มใส่ละ
หมายถึงพืชผักของเขาเริ่มดอกเริ่มมี
ครับ ถ้ามันเริ่มใหญ่แล้วเริ่มจะดอกแล้วนะมันเริ่มจะจ้อนแล้วก็เริ่มใส่
ครับ ใส่ในปริมาณเท่าไหร่ครับ
ใส่ แบบบะไข่หนักเนี่ย ใส่ คือว่าสองให้สองให้นี่นะ ใส่สักสองน้ำคุเนี่ย
อืมเอาโรยไปเลยหรือว่าใส่โคนต้นครับ
น้ำหยอด หยอดไปเก้าไปเก้า
ยอด ยอดต้นโคนต้นนะครับ
อ่าเพราะว่าอินทรีย์มันก่อแห้ง
กำหนึ่งหรือว่าครับ
กำหนึ่งมันกำหนึ่งก็ได้เป็นห้าหกต้นมั้งอะ
อืม
กำน้อยๆนะ
ครับ
คือว่าเขาใส่หน้าก็มันเกิดจากกัดเก้าเนาะ
ครับ
อินทรีย์นี่กว่าแห้งเหมือนนะ
อืมอินทรีย์นี่ที่พ่อทำเองเหรอครับ
อินทรีย์ถ้ามันสูตรสำเร็จก็มี
แต่ทุกวันนี้ที่พ่อใช้นี่ใช้
มันมีทั้งสองอย่าง
ทำเองตัวเอง
ถ้าถ้าเอาใส่ขี้ดิน นี่ปื้นทำเอง
ครับ
แต่ถ้าเอามาใส่เป็นต้นนี้จะมีสูตรของเปิ้ลสูตรสำเร็จมา
มันเป็นเป็นสูตรยังไงครับอ๋อ
ที่วางขายโทษโทษโทษ วางขายตลาด
ครับเน้นเน้นเวลาเราจะเลือกนี่เราดูปุ๋ยอินทรีย์นี่เราดูอย่างไรครับ
เอาเฮากดดูที่มัน ราคาที่มันแบบแพงเกินไปแต่มีคุณภาพ
ครับ แล้วมันจะต้องเขียนระบุว่ามีไอ้อย่างมีสารมีไอ้อย่างมีมีแบบ
มันมีมีเหมือนกันครับแต่ถ้ามันมีตัวโบลอน ส่วนใหญ่จะเล่นโบลอน
มันจะเขียนว่าโบรอนนะครับ
ครับมีโบลอน
คือเน้นว่าให้มีโบรอนเยอะ
โบลอน เออโบลอนเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อในดินตัว
ๆอืม
มันมีโบลอนและกำมะถัน สองตัวเนี่ย
อืมครับ
ถ้ามีสองตัวนี่มันจะฆ่าเชื้อในดินเราตัวมันจะแมลงอย่างมาค่อยมาใกล้ละ
ครับ อืม
เพราะตัวตัวตัวไอ ตัวที่สำคัญคือตัวกำมะถันนะ
ครับ
กำมะถันนี่มันจะฆ่าเชื้อในดิน
อืม
เชื้อแทบทุกชนิดเชื้อราเชื้อเลยที่เข้ามาหันเนี่ยมันจะ
ครับ
กลิ่นมันมันจะฉุนๆหน่อย
ครับ
ถ้าเราจะเน้นตัวนั้นพอตัวนั้นมี
ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้
ส่วนใหญ่จะมีแปด
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีแปด ถ้าตัวใดมันมีเขาก็ ผ่านไปก่อน
ครับ
พอจะเน้นตัวนั้น
อันนี้คือใส่ ตัวนี้จะใช้เฉพาะตอนที่มันเริ่มจะให้เริ่มดอกแล้ว
ดอกแล้วหน่วยแล้วก็สูตรสูตรเดียวตลอด
เริ่มจะให้ผลผลิต ครับสูตรนี้ตลอดเลยแล้วอย่างปุ๋ยอินทรีย์จะให้ทุกทุกระยะอย่างไรครับ
ถ้าถ้าพอใบมันถ้าใบมันยังดำ ความสมบูรณ์ยังมีอยู่ก็บ่ใส่เตื้อ
เราก็ดูตามความสมบูรณ์ของต้น
ถ้ามันหน่วยนักขนาดถ้ามันก็มาโทรม ก็เพชรน้อย
ครับ
คือใส่กับน้อยๆ ถ้าใส่ทัดกันสองงวดน้อยๆสองข้างน้อยๆแต่บ่อยข้างนะ
ครับ
ใส่สักข้างสองข้างทัดกัน ใส่ใส่กำเดียวมันก็กินหมดหมดเนาะใส่กำน้อย
อ๋อ
ถ้ามันมันมัน เขียว เจอมันกระตุ้นขึ้นมาแล้วก็หยุด
ครับ แต่เขาบอกกันไม่ใช่ว่าทุกเดือนทุกสิบห้าวันทุกเจ็ดวัน ใช้วิธีการดูเอา
มัน ดูเอา
ครับ
ถ้ามันบัดสมบูรณ์ก็ทำ
แล้วอย่างปุ๋ยหมักนี่ของพ่อมีสูตรพิเศษที่พ่อหมักเองเหรอครับที่คิดค้นขึ้นมาเองครับ
ถ้าสูตรสูตรฟักเนี่ยมันก็ มันก็มันก็เต้าที่
มีที่ที่คิดค้นขึ้นมาเองเหรอครับ
ที่เป็น แต่ส่วนผสมที่คิดค้นขึ้นมานะ
ครับ
มันก็เอาที่ของของเหลือเฮานะ
ครับ
คือเตือเฮาไปขายของเหลือเฮาเขาไปใส่พ่อง
เศษพืชเศษผัก
สีพืชผัก
มักกับน้ำเป็นทำเป็นน้ำมักนะครับ
เป็นน้ำหมักก็มีแต่เป็นกล่องนี่ประเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ทำเด้อ
อ๋อ
มันเอาใส่ในไปไปหมดละ
ครับ
แต่น้ำหมักผมมีอยู่ทำเป็นน้ำหมัก ถ้าน้ำหมักนี่ถ้าให้ถ้าแบบประจำเปลี่ยนก็บ่ใส่นะ
ครับ
ถ้าบาดเจ็บไปได้เพราะมันมีตัว ตัวที่ล่อมีหันตัวหนึ่งคือตัวกากน้ำตาล กากน้ำตาลจะล่อประเภทเพี้ยแป้ง มาติดเฮาเพราะหมูนี่จะกินจะกินเพี้ยแป้งพวกเพี้ยแป้งมันจะชอบน้ำตาล
อ๋อ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นน้ำมักน้ำมักก็จะมีผลในการล่อแมลงพวกเพลี้ยอยู่
ถ้าบาดจำเป็นได้ มีมีแต่ผมให้ดีผมใจแต่ถ้าผมใจผมจะเอาใจตัวสปริงเกอร์ไป
ผสมกับในสปริงเกอร์เลยหรือว่าอย่างไรครับ
เอ่อคือว่าเจือจางที่สุดละ
ครับ
มันไปตัวแน่คือมันต้องการอยู่ในดินมาได้
อืมแต่ไม่ได้ใส่โลดรัดรถ
ถ้าอยาก เออใช้โลดมันได้เพราะมันแห้งลงไป
อืม
ซอสสูตรสำเร็จตัวนี้มันมี
ครับ
บางครั้งก็เขาใส่ ใส่พืชผักนั้นลงไปมันก็แห้งขนาดทำให้ใบไหม้เลยนะ
อ๋อ
เพราะมูลนี้สูตรสำเร็จมันเขามีเครื่องวัด
ครับ
เออมันเวลาแรงแรงจริงๆเพราะเขาเขามักทำมัน
ครับ
บางครั้งเขาจะนักตัวใดตัวหนึ่งเพราะเขาบัดได้เรียนมาโดยตรงเนาะ
ครับ
บางเตื้อมันเผื่อ
อ๋อแต่ที่รู้ก็คือว่าถ้าพวกกากน้ำตาลเนี่ยมันที่เจอมาคือถ้าใส่หน้ากับมันล่อพวกเพลี้ย
ล่อพวกไอ้เพี้ยแป้งเนี่ยสำคัญที่สุดมันจะมากินน้ำตาล
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใส่แบบเจือจาง
ใส่เจือจางคือไว้ตัวสปริงเกอร์
ครับ
คืออ่อนที่สุดละมันก็ มันก็อัตรานี่ปะโทมันเกือบว่ามีอะกะ
ครับ
แค่ไปลงในดินแค่หู้ว่าใส่
ครับ ครับ
หู้ว่าตัวเก่าใส่มันก็ถึงเต็มใจตัวเก่าละ
ครับ ถ้าอย่างหน้าแล้งอย่างน้ำนี่คือทุกวันละห้านาทีนะครับ
แต่
ถ้าถ้ากรณีฤดูฝนดูแลเรื่องน้ำมันจะ
แล้วดูดูดูฝนนี่เกือบไม่ได้ใจน้ำ
ครับ
แต่ไปไปดูตังวัชพืช วัชพืชจะแรง คือว่าถอนอย่างเดียว คือว่าใจจอบผมได้ละ
อืม ครับ
มันแฉะ
อื
ถอนอย่างเดียว
ม
ถอนแล้วใส่เอาไปตั้งนอก
ครับ
ไปกล่องไว้
จากนี้แล้ว อ่าพอถึง ปลูกเสร็จเรียบร้อยถึงการเก็บเกี่ยวนะครับของวิธีการเก็บเกี่ยวนี่ของพ่อ อ่าใช้อย่างไรพ้องครับตอนเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวดูแก่นมันนะครับ
ครับ
ดูลูกมันนะ ถ้ามันลูกมันแก่ก็ มันมีสองอย่างเนาะอันนี้มันหมดรุ่นมาละนี่เป็นรุ่นรุ่นที่สองละ
ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นที่แล้วมันโดนแรง
ครับ
แต่ หน้าฝนเนี่ย ทำให้ดอกมันละบ่ฮู้เป็นจะใด อันเนี้ยฝนฝนลงสองวันหน่วยละหมด
อืม ครับ และอย่างเทคนิคการเก็บเกี่ยวนี่คือของพ่อจะใช้ วิธีเก็บเกี่ยวจะเอาไปขายเนี่ย จะต้องมีวิธีเทคนิคอย่างไรครับตอนเก็บต้องเก็บตอนในช่วง
ตอนเจ้าครับ ถ้าผมจะส่วนใหญ่จะเก็บพืชสด
ครับ
ของสดขายสดสด
ครับการเก็บตอนเช้านี่มันจะมีผล
ครับ
อย่างไรพ่องครับ
คือว่าผู้บริโภคเขาเนี่ยมันจะได้กินของที่สด แล้วก็รสรสมันก็เป็นเป็นของเปิ้ลโดยตรงเลย โดยเซลล์ตัวตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ตาย
อืม
คือรสรสพริกถ้าเป็นพริกนี่ก็ ก็คือความเผ็ดของเปิ้ลคงคงตี้เนาะ
คุณภาพยังคงอยู่
ครับแต่ถ้าเป็นพืชผักนี่รสรสชาติจะหวาน
ครับ
ความหวานของพืชผักเนี่ยถ้าแห้มคืนมันจะจะเปลี่ยนไปทันที
อย่างที่พ่อเคยประสบมาคือคิดมาได้เนี่ยคือว่าถ้าเก็บข้ามคืน
มัน
รสชาติจะเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยแต่ถ้าเราเคยกินว่า เลยเก็บไปเก็บเลยแกงเลยเนี่ยรสชาติมันจะลำกรอบมีหั่นหมดเลย
อืม
แต่ถ้าเรา เก็บข้างคืนนะ บางตัวเซลล์บางตัวมันก็คงจะตายไป แล้วมาได้อย่างที่
คุณภาพก็จะลดลงละ
ลดละครับ